ถึงสามแยกตลาดเช้าแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีผัก มีไข่ มีผลไม้ กับข้งกับข้าว ฝั่งนี้ก็จะมีของแห้ง ไปนู่นนู่นนู่น เข้าไปทางนู้น ทางนี้ก็ยังเป็นเสื้อผ้าบ้าง อาหารบ้าง ปนๆ กัน ปนๆ กันนะครับ เดี๋ยวไปทางนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยออกมาทางนี้ ทางนี้ก็ น้ำส้ม
แม่ เฮาอีเอาอันนั้นมาย้าย
ตรงนี้
เอาอันนั้นมาเปลี่ยนอีแม่
เป็นโจ๊ะ เป็นเฝอ เป็นข้าวเปียก นี่รู้แล้ว ข้างหน้าคือข้าวเปียก ข้างหลังคือเฝอ นี่เส้นข้าวเปียก อันนู้นเส้นเฝอ อันนี้ก็ อันนี้เป็นข้าวโพดปิ้ง ข้าวโพดปิ้งฝักเท่าใด
20 บาท
20 บาท 20,000 กีบ นี้ผักชี อันนี้ก็เป็นผึ้งย่างนะครับ อันนี้ก็ย่างนานแล้ว อันนี้ผึ้งย่าง นี่หนังควายจี่ หนังควาย 30,000 นะครับ หนังควายหนึ่งห่อ 30,000 อันนี้หนังควาย นี่หนังควาย ถั่ว
อันนี้อร่อย อันนี้เขาชอบมาซื้อ